ผักอันผักกูด ผักกูดบ่อันนี้แม่นหยังอันไปซ่อนเนี่ย
บ่ได้หยังนะ
บ่ได้หยัง
เออ
โอ้เอามานำกันบ่น่ะ
อืม
โอ้มานำกัน <laughs> อายอายผู้สาวอาย หาผักกูดบ่สาว บ่ เอาไปขายหรือไปกิน
เอาไป
เอาไปกิน เฮียนอยู่วะเจ้าปอใด
ม.3
ม.3 ชื่อหยัง
คือ ป้านะ
ชื่อ ปานา อ๋ออยู่บ้านใดนี่
ท้องเป็ด
ฮะ
ท้องเป็ด
ทองแปรทางพุทธบ่ ทางพุทธเนาะ ย่างมาบ่ เอาขี่มอไซค์มานี้ โอ้เพิ่นขี่มอไซค์มาเพิ่นมาหาโอ้บ่ได้เด้อคือเต็ม โอ้มีแต่ผู้สาวบ่นี่ แม่นบ่ มีแต่ผู้สาวหรือมีครอบครัวแล้ว มีครอบครัวแล้วป่ะโอ้ ทุกคนเพิ่นมานำกันพุ่นล่ะ2 4 6 7 คน 7 คนเนาะ มาเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ มาเบิ่งแหน่ เจ้าซ่อนหยัง ทุกคนมาเบิ่งมาเบิ่ง ขับรถผ่านมา ฟังออกบ่นี่ฟังออกบ่ ขอเบิ่งแหน่ขอเบิ่งแหน่ จะซ่อนหยัง ซ่อนหยังนี่เว้าลาวได้บ่
บ่เว้า
บ่ได้ อ๋อภาษาหยังเว้านี่ ภาษาม้งบ่
แม่น
อ๋อเบิ่งแหน่ ผักอันผักกูด ผักกูดบ่อันนี้แม่นหยังอันไปซ่อนหยัง
บ่ได้หยังนะ
บ่ได้หยัง
เออ
โอ้เอามานำกันบ่น่ะ
อืม
โอ้มานำกัน <laughs> อายอายผู้สาวอาย เอามันเฮียละฮันเฮียแล้ว เฮียละฮัน โอ้มาแต่หาอ๋อย่างเลาะหาผักกูดมาแต่ว่าเอานี่มาเพื่อที่แบบซ่อนแล้วเมื่อได้เมื่อกินอันนี้ไปใส่ละไปทางไหนละกิน โอ้ทุกคนเมืองน้ำ สวยเด้อนี่ โอ้นี่มันมีผักกูดอยู่เลาะริม คลองเลย ป่ะ ขึ้นลงไปนี่หมดดิ เดี๋ยวพาทุกคนย่างลงไป อ่ะหาผักกูดบ่สาว บ่ เอาไปขายหรือไปกิน
เอาไป
เอาไปกิน เฮียนอยู่วะเจ้าปอใด
ม.3
ม.3 ชื่อหยัง
คือ ป้านะ
ชื่อ ปานา อ๋ออยู่บ้านใดนี่
ท้องเป็ด
ฮะ
ท้องเป็ด
ทองแปรทางพุทธบ่ ทางพุทธเนาะ ย่างมาบ่ เอาขี่มอไซค์มานี้ โอ้เพิ่นขี่มอไซค์มาเพิ่นมาหาผักกูดเอาไปเฮ็ดหยังกินบัดนี้ ฮะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกิน เอาไปเฮ็ดหยังกินบอกแน่
เอาไป
ไปพัด ไปลวก
ขวา
ไปคั่วอ๋อไปคั่วกิน กูดไปคั่วกินนะครับ อันนี้เอิ้นน้ำหยังนี่น้ำหยัง ฮะ น้ำพาว โอ้ทุกคน น้ำพาวนี่ ชายแดนเวียดนาม แต่ยังบ่ฮอดชายแดนนะอยู่ประมาณ10กว่าลักนะครับ หรือบ่ฮอด10ลักนะครับพอดี ผ่านมาแล้วเห็นผู้สาวนะครับ เพื่อน กำลังหาผักกูดนะครับแล้ว ทางนั้นมีแคมป์ด้วยนะแบบ วัยรุ่นนะครับมา เอารถลงมาแล้วก็มาแบบปิกนิกกันนะครับบรรยากาศดีมาก เสียงน้ำไหลใสน่าจะเย็นนะครับแล้วก็ก้อนหินหลายขนาดทุกคน เดี๋ยวเอาสิ ขับรถไปข้างหน้าว่าสิเป็นจังไดนะตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ผู้สาวทางหน้า ว่าสิอายครับบ่ เห็นไหม เดี๋ยวสิ ครับไปเบิ่งเนี่ยเขาเจ้ามานำกัน แต่ว่าป้ายทะเบียนมีแต่กำแพงนครนะบ่ได้มี บ่ได้คำไซนะ มีแต่กำแพงนครมาเลยนะ นี่ ไปทางหน้าพวกโอ้แล้วแบบเมฆกำลังมาแล้วแบบฝนก็ลงเม็ดนะ <laughs> มันอายวะ พูดอะ ลีเฮาและ โอ้ ได้ลายบ่ ฮะ บ่ได้เต้อคือเต็ม โอ้มีแต่ผู้สาวบ่นี่ แม่นบ่ มีแต่ผู้สาวหรือมีครอบครัวแล้ว มีแต่มีครอบครัวแล้วป่ะโอ้ ทุกคนเพิ่นมานำกันพุ่นล่ะ2 4 6 7คน7คนเนาะ มานำกันเพิ่นมาหาผักกูดเนี่ย ระหว่างทางนะครับที่เราสิไปชายแดนลาวเวียดนามนะครับเราเห็นเราก็เลยขอจอดถ่ายแล้วเพิ่นมาหาผักกูดนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับตามเบิ่งสาวม้งเนี่ยไปแล้วสวัสดีครับ